มาอีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็มาตำบักหุ่งอีกแล้วเด้อจ้ะ ตำไปก็จ่มไปค่ะพี่น้อง <laughs> สิได้กินง่ายอยู่บ่แล้วจ่มอีกอยู่นี่ล่ะ
จ่ม
บ่ได้ตำง่ายล่ะ เอา เอาลงไป อันเส้นบักหุ่งนั่น ฟ้าวตำเถาะ หิวข้าวแล้วเด้นี่ มันเที่ยงกว่าแล้ว มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดงามงามเด้ มื้อนี้เพิ่นไปเป็นหน้าที่คุณแม่ให้ลูกชายเพิ่นจ้า
แล้วก็
กลับมาตำบักหุ่งให้กินจ้ะพี่น้อง เบิ่งพู้นแหวนเพชรค่ะพี่น้อง <laughs> เอาฟ้าวตำเถาะ เครื่องก็เตรียมไว้ให้เบิดแล้วพู้น โอ้ย ตำไปก็จ่มไปค่ะพี่น้อง กว่าสิได้กิน พู้น สากก็บักใหญ่เด้อค่ะ เอาซ้อนตัวใดให้ก็บ่พอใจ ยังว่า ยังว่า เอาตำโคเล่โคเล่เร็วๆ ให้มันเข้ากันจ้ะ หิวแล้วนี่ หิวข้าว ตำไปจ่มไป ตำไปจ่มไปอยู่นี่ล่ะพู้น บ่ยั่วง่ายล่ะเนาะ เอาคาเว้าอยู่หั่นล่ะพี่น้อง คาเว้าอยู่หั่นแหละ